ยังเป็นหมอดูด้วยเหรอคะ จริงค่ะหนูไม่เคยทำงานที่ไหนเกินหกเดือนเลยด้วยซ้ำเพราะเพื่อนที่ทำงานน่ะสิคะอิจฉาหนูเห็นว่าหนูสวยกว่า แฟนก็ไม่รักเพื่อนที่ทำงานก็ไม่เอาด้วยพ่อแม่ก็ไม่รักสิ่งที่ฉันบอกกับเขาก็คือว่าหนูไม่ใช่หรอกค่ะ หนูเนี่ยไม่มีคุณภาพของใจที่ซื่อตรงพอที่จะ มีคุณภาพเห็นสิ่งดีงามที่มีอยู่ในชีวิต ถ้าหนูยังไม่สามารถเห็นความรักของพ่อแม่ที่รักเราได้เลยนับประสาอะไรกับความรักของเพื่อนร่วมงานความรักของแฟนหรือคนข้างนอกแกก็บอก หนูเกลียดพ่อแม่ค่ะสิ่งที่พ่อกับแม่ทำเนี่ยทำให้หนูขนลุกขนพอง ทุกอย่างที่หนูมีปัญหาในชีวิตเนี่ยเพราะสิ่งที่พ่อแม่ทำกับหนูในตอนเด็กครูอ้อยนึกไม่ออกหรอก ดิฉันบอกเธอบอกว่า หนูรู้ไหม ทุกเรื่องเลยนะคะ ที่เราไม่ชอบในพ่อแม่ของเรา เรามีนิสัยแบบนั้นในตัวของเราเอง พ่อกับแม่เนี่ยตั้งใจทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดละที่เขาจะสามารถทำได้ในชีวิตของคนคนหนึ่งเพื่อเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะจัดการกับเรายังไงเหมือนกับที่บางครั้งเราก็ไม่รู้จะจัดการกับตัวเองยังไง ขนาดกับตัวเราเองเนี่ยเรายังไม่รู้จะปฏิบัติกับตัวเราเองยังไงเลยนับประสาอะไรกับพ่อแม่ที่จะไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรายังไงในบางครั้ง เพราะฉะนั้นทุกเรื่องค่ะถ้าเราอยากมีชีวิตที่มั่นคงดีงามเนี่ยเราต้องสามารถยอมรับพ่อแม่ ให้อภัยพ่อแม่ได้มองโลกด้วยแว่นที่ชัดเจนนะคะชีวิตเราเนี่ยถึงจะเดินหน้าไปอย่างเป็นปกติมั่นคงได้ ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ท่าเรือศิริราชนะคะ แม่คนหนึ่งเนี่ยจูงลูกตัวเล็กๆจะไปส่งที่โรงเรียนก็ถักผมให้ลูกอย่างดีเลยปรากฏพอเดินออกมาจากบ้านเนี่ยฝนตก เขาก็รีบพอฝนตกกรุงเทพรถติดเขาก็รีบจะไปขึ้นเรือค่ะที่ตรงท่าเรือที่ศิริราช วันนั้นเนี่ยฝนมันตกหนักอะค่ะก็มีคนรออยู่ที่โป๊ะ เต็มไปหมดเลย พอเรือวิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนทุกคนก็จะจับเรือเที่ยวนั้นให้ทันไปทำงานจะได้ไม่สาย ทุกคนก็วิ่งกระโดดลงไปในโป๊ะคนในโป๊ะก็บอกว่า อย่าลงมาอีกอย่าลงมาอีก โป๊ะจะรับน้ำหนักไม่ไหวละโป๊ะนี่มันจะมีลักษณะเป็นแผ่นพื้นที่ลอยน้ำใช่ไหมคะแล้วก็มีหลังคาคนก็ยังวิ่งลงไปก่อนที่ใครจะทันรู้ตัวค่ะโป๊ะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วก็ค่อยๆจมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ผู้หญิงคนนั้นที่จูงลูกมาเนี่ยเขาก็ร้องก็มีคนเนี่ยลากเขาขึ้นมาบนฝั่งได้เขาก็ร้องไห้เสียงดังมากเลยบอกว่าช่วยลูกฉันด้วยลูกฉันว่ายน้ำไม่เป็นร้องลั่นไม่มีใครได้ยิน ในท่ามกลางฝนฟ้าพายุที่กระหน่ำเนี่ยมันไม่มีใครมองเห็นใครค่ะ ก่อนที่ใครจะทันรู้ตัวเนี่ย แม่คนนั้นเนี่ยกระโดดลงไปในแม่น้ำ ควานหาลูกจนเจอ กอดลูกเอาไว้แนบกับอก ผู้หญิงคนนั้นว่ายน้ำไม่เป็นนะ เขาจมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาตายพร้อมกับลูก สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือในชีวิตของเราเนี่ยทุกครั้งที่เรามีความทุกข์เนี่ยพ่อแม่ของเราเนี่ยสามารถที่กระโดดยอมตายแทนเราในทะเลแห่งความทุกข์ได้เสมอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคให้รู้ชัดๆเลยว่ามีความรักมีความมั่นคงเนี่ยอยู่ตรงนี้กับเราเสมอตลอดเวลา เรื่องสุดท้ายที่จะฝากไว้ให้เป็นของขวัญ ดิฉันมีลูกชายตัวเล็กๆชื่อน้องทะเล ล่าสุดเราไปพาลูกเนี่ยไปเที่ยวทะเลที่มาลดีฟกันนะคะ มาลดีฟมันจะมีลักษณะเป็นเกาะแล้วก็เป็นน้ำตื้นๆ เราก็ไปเล่นน้ำกันตอนเย็น เล่นกันเพลินๆเนี่ยอยู่ดีๆก็คือฟ้ามืดเลย จะค่ำทันทีที่ฟ้ามืดปุ๊บ ทะเลที่นั่นแปลกมากคือ กระแสน้ำเนี่ย มาอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมาก เพราะเนื่องจากติดกับมหาสมุทรอินเดีย เป็นทะเลตื้นๆแล้วก็หักศอกลงมหาสมุทรเลยทันทีนึกออกใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยพอกระแสน้ำมาปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้แล้วว่ายน้ำก็ไม่ได้ ลูกของดิฉันกับครอบครัวดิฉันทุกคนเนี่ยสามารถเกาะเสาแต่ละคนคนละเสาเอาไว้ได้ เหลือดิฉันคนเดียวเนี่ยที่ค่อยๆลอยห่างออกไป น้องทะเลก็บอกว่าคุณแม่ คุณแม่รีบโผล่ไปเกาะเสาสุดท้ายอันนั้นให้ได้นะ ถ้าคุณแม่พลาดเสานั้นเนี่ยคุณแม่จะหลุดไปในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งกระแสน้ำแรงมาก เราไม่สามารถที่จะลัดกระแสน้ำไปช่วยคุณแม่ไว้ได้ คุณแม่ต้องโผล่ไปให้ได้นะ ดิฉันก็รับปากลูกบอกคุณแม่จะโผล่ไป ตัวเองอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเสาก็อยู่ตรงใกล้ๆเหมือนเอ่อคุณผู้หญิงที่นั่งอยู่เนี่ย ตั้งใจกะระยะเลยที่จะโผล่เข้าไปให้ได้ ทันทีที่โผล่ไปเนื่องจากเป็นคนห่วยเรื่องกีฬาเนี่ย กะระยะผิดไม่ได้บวกค่าของกระแสน้ำที่ดันเราไปอีกทางนึง ตัวของเราเนี่ยถูกพัดเลยเสาสุดท้ายไปอะค่ะ ภาพที่ดิฉันเห็นตรงหน้าคือมหาสมุทรอินเดีย ดำมืดลึกกระแสน้ำแรง สิ่งสุดท้ายที่ทำได้คือกลับหลังหัน แล้วว่ายสุดชีวิต ฟ้ามืดและไม่มีใครมองเห็นเราที่กำลังลอยออกไปนอกทะเล ข้างหลังคือมหาสมุทรอินเดีย ว่ายสุดชีวิตเลย ที่จะไปเกาะเสาที่ห่างอยู่แค่นิดเดียวเนี่ย ไม่ถึงสองเมตรข้างหน้าให้ได้ แต่ภาพที่ทุกคนเห็นในขณะที่ฉันว่ายสุดชีวิตคือ ดิฉันไม่ขยับเลย แม้แต่นิ้วเดียว ว่ายสุดชีวิตแต่ยังอยู่กับที่อะค่ะ จนกระทั่งหมดแรงอะ แล้วดิฉันน่ะยังเหลือชีวิตน่ะมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราทุกคนฟังได้ยังไง สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือว่าตอนนั้นน่ะทันทีที่ฉันหมดแรงแล้วว่ายแล้วไม่ไปอะค่ะ ดิฉันหยุดแล้วก็ยืนขึ้น ปรากฏว่าแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยดิฉันยืนถึงค่ะ ยืนถึงจนกระทั่งคนเนี่ยมาช่วยหิ้วตัวขึ้นฝั่งไปได้ สิ่งที่อยากจะบอกพวกเราทุกคนก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตกลงไปในมหาสมุทรแห่งความท้าทายในชีวิต ถ้าว่ายแล้วมันไม่ work เนี่ยหยุดแล้วก็ยืน ทุกแห่งทุกขั้นตอนของชีวิตที่มันท้าทาย มีบางส่วนบางพื้นที่ที่เราสามารถยืนถึงเสมอค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้บุญบารมีที่ครูบาอาจารย์ที่ดิฉัน และพวกเราทุกคนได้บำเพ็ญเพียรกอบก่อมา ขอให้เราได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ส่งเสริมกัน ขอให้ทุกท่านได้เกิดปัญญาในการปฏิบัติ ได้จนยกใจตนให้พ้นจากความทุกข์ สร้างความสุขให้กับชีวิตตัวเองและผู้อื่นตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุ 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 ขอกราบขอบพระคุณคุณฐิตินาถเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้เมตตามาบรรยายธรรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับโยคี และเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านขอให้โยคีทุกท่านสำรวมจิตนะคะ ส่งบุญกุศลที่ได้เคยบำเพ็ญเพียรกอบก่อมา จากอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ จงเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้คุณฐิตินาถและครอบครัว มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารธนสารสมบัติ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่ง จะเดินทางไปที่ใดจงปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ และขอให้ได้มีโอกาสปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนถึงซึ่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพานโดยเร็วด้วยเทอญ
ลาเลยนะคะ สวัสดี
เหลือเวลาอีกสักสิบห้า